สังเกตได้ว่าเราออกมา เด็กๆก็จะมาด้วยทุกครั้ง <laughs> เวลาเรามาถ่ายคลิปมาเล่นกับน้ำว้า เด็กๆก็จะออกมาแบบดีใจด้วยนะ ออกมาแบบละลิกละลีดีใจ ดีใจว่าพ่อแม่พาออกมาเล่น ถ้าเราไม่พามาเล่นเขาก็ไม่กล้าออกมาเล่น เขากลัวตัวใหญ่ เขากลัวควายตัวใหญ่ชนเขา แต่น้ำว้าใจดี น้ำว้าใจดี น้ำว้าน่ารัก
เลี้ยประจำละ
ใจดีน่ารัก ให้หมาเล่นตอนน้ำว้า บ่คือเขาควายตัวอื่นเด้ วันนี้ มื้อนี้ลูกชายอยู่จ้า ไปหาลูกชายมาเมื่อวานนี้ มื้อนี้น้องน้ำว้ามีพี่ชาย ความน่ารัก ความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ มื้อนี้น้ำว้ามีพี่ชาย เขากำลังเคี้ยวเอี้ยงเลยเซยตุ้ย หาเคี้ยวเอี้ยง ถ้าบ่เคี้ยวเอี้ยงนี่สินอนใส่ตักพ่อเด้ นี่ขาเคี้ยวเอี้ยง
จับมานอนกันนอน ขนก็งาม
ก้านกล้วย ก้านกล้วยครับ
ขนก็งาม ผิวก็สวย
ก้านกล้วยมาหรือยัง
หันมาสิลูก
เคี้ยวเอี้ยงอยู่ ปลายคางบ่ได้ดอก คันเคี้ยวเอี้ยง แผงคาง กำลังเคี้ยวเอี้ยง
แก้วตาคือคักแท้ คือนอนกินมันเดียว
อากาศร้อน งางมื้อยังเว้นเด้ เอาร้อน ก้านกล้วยไปไสวะ ตามหาก้านกล้วยสิ
ก้านกล้วยเอ้ย มาลูก
นอนเคี้ยวเอี้ยงแล้ว เคี้ยวเอี้ยงแล้ว แล้วลูกมาพุ่น
ไปตองกันนอนจมเลย
นอนสบายเฉิบเลย ทุกตัวสมาชิกดงทองฟาร์มนอนสบาย เบิ่งน้ำดู ดูสิใสไหม ว่าใส ใสแต่คุณติ คุณหมอดง พิสูจน์สิ
ว่ามัน
ควายตัวนี้เป็นสัตว์
นิดนึง
น้ำใสพร้อมจะผสมหรือยัง คุณหมอดง แม่งามตานะคะ เขาเป็นสัตว์ ต้องทานอนแก้วตาดู ทานอนแก้วตาสบาย
มาแล้วพญา
กำลังมาบ่ ลุกแล้ว เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวมากวนแล้วครับ
เขาต้องมาทุกครั้งแหละ เอิ้นเขาเด้บางหัน ก้านกล้วย เดี๋ยวก็มา
โอ้ ช่วงเย็นโตแท้มื้อนี้
<laughs> ส่งเล่นโตแท้
เอา
เดี๋ยวก็มาเลี้ยงได้สิบ่มา ย่านแต่มาพาน้องตัว น้องนอนอยู่หั่นสิบ่เหยียบน้องพุ่นเลย <laughs> ย่านแต่มาเหยียบน้องตัว
มาบ่คือบ้าน
บ่คือแหละ หมุนอย่างเดียวแหละ
เขามาแล้ว เขามาแล้ว
ย่านเหยียบน้องอยู่เด้บัดนี้ มาแล้วก้านกล้วยเห็นแล้ว เห็นพ่อแล้ว เห็นพ่อแล้ว หมุนอย่างเดียวเด้อ <laughs> หมุนใส่พ่อลู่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 เลยเด้ คันเห็นน่ะ เอาดมอ้ายพร้อมบัดนี้ ดมแล้วหอม หอม หอมแก้มอ้าย หอม คิดฮอดอ้ายเด้ อ้ายแห่งตะมา หอม โอ้ย หอมเอา หอมเอา
ไอ้บ้า
<laughs> ลุกได้ ลุก ที่แรกเพิ่นนอนเขียวเอียง เพิ่นหันทางหลังมาเด้ ก้านกล้วยนี่นอนเขียวเอียงหันทางหลังมา แม่เอิ้นสาเหตุอะ เอิ้นมาแม่ก้านกล้วย ลุกโปงงงวกหน้างวกหลังมาหอมสุดสุด หอมพ่อแล้วก็หอมอ้าย ระวังเด้อ ระวังขาเด้อ ระวังขาเขาด้วยนะคะ หมุนมาลุดลุดอย่างเดียวเด้ คันมานี่อ่อนเลยเด้ บ่คือหมูเพิ่นผู้นี้ <laughs> อ่อนผู้นั้นหอมผู้นี้ หอมแจ่มหอมเอาหอมเอา อุ้ยสุดสุดหอม
มันยังละพอเลย
หอมคักหอมแน่ หมุนมาเฟีย หมุนมาทักทาย
แม่สไตล์
สไตล์ของก้านกล้วย หมุนแล้วก็หอมแล้วก็เฟีย หอมอยู่หั่นละ เฟียอยู่หั่นละ ข้างหลังคือชบาแก้วนะคะ ข้างหลังคือชบาแก้ว หมุนน้องคิดว่าน้องลุกป้างาง น้องแก้วตานอนอยู่ น้ำว่าขายเขียวเอียงสาเหตุ น้ำว่าขายเขียวเอียง น้ำว่าเขี้ยวเอื้อง อ่อนแล้วบ่เป็นแบบแม่นก้านกล้วยล่ะ มักหลาย มักอ่อนพ่อ มักคักตัวอ่อนพ่อ ญาติบักหลาได้เบิ่งตันคลิปแม่บ่
กล่าวว่าหยังก็ต้อง
<laughs> หมุนคักหมุนแน่ <laughs> บักหลาได้เบิ่งคลิปอันน้องญาติตักพ่อบ่ ก้านกล้วยกับญาติ น้ำว้ากับญาติ ญาติตักกันแล้วโซนกันออก <laughs> ตัวใดมาก่อนได้ตักพ่อเด้ ตัวใดมาทีหลังบ่ได้นอนตักเด้ ญาติกันซั่นตั๊ว ญาติกัน แย่งกัน น้ำว้าขายเขียวเอียงซื่อเด้น่ะ ถ้าเซาเขียวเอียงก็ไปหมุนตะ ไปหมุนไปญาติกัน
นอน
นอนซะลูกนอนซะ ก้านกล้วย นอนลงเร็ว
มาใกล้กันนี่เลย
พวกชบาแก้วก็หอมอ้าย โอ้ย คิดฮอด ชบาแก้ว คิดถึงพี่เหรอ ครอบครัวเราจะเป็นครอบครัวใหญ่ <laughs> สมาชิกเยอะ
เขาแท่งมาแล้วบาดนี้
ครอบครัวใหญ่สมาชิกเยอะ
ไหลหมุนพอข้างไหล
อยู่กันแบบครอบครัวนะคะ
3
อ้อนอซออยากดมอยากหอม อยากเฟีย เด็ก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 
น้ำบาป
หอม
เลียหูแล้วบาดนี้
หอมแก้ม
เอาแม่นหยัง
เดือพอไว้ <laughs> ขั้นเขียวมันจะคำเผ็ด เดือพอไว้
เอาเขา เขาบุญไปไกลๆนะ
มีเขาแล้วเนาะการกล้วย ถ้าว่าแก้วก็อยากหอมมากล่ะ เด็ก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 ผุ่นแลนแตกวื้อวื้อ นอนลงนอนลงการกล้วยนอนลง โอ้ยนอนลงขากลงแน่
ลงกันสิลง
แง่แม่แง่กะนั่นน่ะเบิ้งเบิ้งกะเอาหัวใส่ตักพ่อแม่ <laughs> นอนแบบกะเอาตักถือพ่อ <laughs> เจ้าของตัวใหญ่บ่หูเลยติว่าของตัวใหญ่ล่ะ เบิ่งสิกายไผผัว
กลายไปโอ้
สิกายไผเอาสินอนใส่ไผเอา สินอนใส่ไผกันแน่บัดนี้เอ้ย
ได้มองแล้ว
ได้มองแล้วกาว่าเอาหัวมาใส่พ่อพอดี
ได้มองแล้วบาดนี้
กานอนลงแล้วเอาหัวใส่พ่อ <laughs> การกล้วยเอ้ยน่ะ หอมใช่ป่ะแก้วก็หอมพอหอมหอมหอมหักหลายหักหลาย หอมแก้มหอมแก้ม
กวน
กวนแล้วเดี๋ยวจะ
<laughs> นอนลงวางหันแม่โกนแม่นะโอ้ยอะไรมากมายเนี่ยการกล้วยน่ะ ผมนอนไม่คิดอะไรเลยครับหลับอย่างเดียวครับ ถ้าได้นอนตักครับ
นอนได้ล่ะหล่ะนอนได้ หูจัก เอานอนนอนนอน
โกนคอคอกเลยบ่เนี่ย อนาคตพ่อพันธุ์ของดงทองฟาร์มนะคะ จะนิสัยขี้อ้อน นิสัยขี้อ้อนมาก หมุนมานอนก็นอนจุงงงใส่ตักพ่อเลย สีงามเด้ สีของการกล้วยจากสีอุ้ยหุย สีงาม สีงามสีสวย น้ำว่ากับสีงาม แต่ว่าสีการกล้วยงามกว่าหมู่เด้ เป็นสีอุ้ยทุย หมา โอ้ หมาน้อยอยากมาแหนดัง
บ่พลิก บ่พลิกดอก มันสิคัน มันสิจัด
มัน ก้านกล้วยบ่มักหมาน้อยคือน้ำว้าเด้ ถ้าน้ำว้านี่ปล่อยให้เลียดัง ปล่อยให้หมุน ปล่อยเลีย แต่ก้านกล้วยนี่บ่เอา
นั่นบ่
รู้สึกว่าจะหนหวยก้านกล้วยนี่ เอาหยอกกันดีๆ ก็เป็นกัดกันแล้วบัดนี้
วัยรุ่นนั่น
วัยรุ่นม่วนอาหารล่ะ วัยรุ่นม่วนอาหาร นี่คือความน่ารักในครอบครัวเรานะคะ ไป <laughs> นอนอยากเหยียด สิเหยียดขา
อย่าน้อง
บ้านเราเป็นสวนสัตว์ย่อมๆ เลยนะคะ <laughs> พ่อกับแม่เป็นคนนั่ง พ่อกับลูกเป็นคนนั่งเล่น แม่เป็นคนถ่ายทำนะคะ <laughs> สวนสัตว์ย่อมๆ แมวออกไปข้างนอกหมดแล้ว เวลาค่ำ ค่ำๆ เนี่ย แมวกินอิ่มเขาจะออกไปข้างนอก แมวใหญ่หมดแล้ว เขามากินแล้วก็ออกไปเล่นข้างนอก <laughs> หมุนเอาไป หมุนจนสิได้ท่าไหม
เขาเพิ่นก็แหลมเนาะ
เขาก็ใหญ่ออกใหญ่ออก จักหน่อยใหญ่ขึ้นกับเขาหลายขึ้น แต่ว่ามันก็ระวังเขาอยู่ ก้านกล้วยก็ระวังเขาเจ้าของ ถ่ายทำให้ดูนะคะ ความน่ารักของก้านกล้วย ความอบอุ่นในครอบครัวเรา ความน่ารักของสัตว์เลี้ยง คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ